ครับสวัสดีพี่น้องชาวเกษตรทุกท่านนะครับวันนี้ทีมงาน กล้าเกษตรสี่สิบเจ็ดนะครับพามาส่ง ต้นกล้ามะเขือเทศนะครับ มะเขือเทศสีดาเป็นพันธุ์เทพประทานและเพชรรุ่งสองนะครับ ชุดนี้ สองหมื่น ต้นนะครับโดยประมาณ วันนี้เรามาส่งที่ตำบลอย่างก็
ตำบลซับมะกุด
ซับมะกูดนะครับอำเภอคลองหาด
อำเภอ อำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้วครับ
จังหวัดสระแก้วนะครับผม นะ อ่ะเดี๋ยวดูคุณภาพต้นกล้ากันสักหน่อยนะครับ
ต้องเข้าอยู่แล้วเดี๋ยวเขาไม่ยอม
ต้นกล้าอายุยี่สิบห้าวันนะครับ นี่นะครับ เหมือนเดิมครับต้นแข็งรากเต็มชุดนี้สวยมากครับ พี่เป็นได้แน่ต้นกล้าชุดนี้บ่อยฟังแน่รอบที่สองแล้วครับ
รอบที่สองแล้วใช้ได้ครับ
ก็ต้องบอกว่าชุดนี้เป็นการจะส่งรอบที่สองแล้ว
เยี่ยม ครับบ่ผิดหวัง
คุณภาพยังเหมือนเดิม
ครับผมเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม
คนเก่านะครับที่
อ่า
เคยมาส่งรอบก่อนนะครับ
ครับ
ก็ฝากถึงพี่น้อง
บ่ผิดหวังครับ
คนปลูกผักนะครับคนอีสานบ้านเฮา
ครับบ่ผิดหวังบ่ผิดหวังครับ
นะครับ อยากเพาะกล้าติดต่อทีมงานการเกษตรสี่เจ็ดได้
ครับ
นะครับผม เนาะ ก็จะส่งถึงสวนนะครับ พร้อมปลูกเลย
อ่า
กาดีมีคุณภาพต้องกล้าเกษตรสี่เจ็ดนะครับ ฝากติดตามในเพจ กล้าเกษตรสี่เจ็ดและช่อง YouTube นะครับกล้าเกษตรสี่เจ็ดนะครับผม อ่าวันนี้ต้องขอลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าอ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ